ก็ทำประชาคมชาวบ้านก่อน เอาเจ้าของเอาเจ้าของเอาเจ้าของ
เอาโรงแรมแล้วนะฉะ
เพราะว่า
ในเมื่อนายอำเภอรับรองความรู้สึก
ชาวบ้านเดือดร้อนเปิดไปหาผม
คือเปิดความคือความรู้สึกอยู่แล้ว จะมาจัดการแต่ว่าหนี
ก็อยากให้ทางหน่วยงาน
เอาอีกนะครับเอาขอสรุปเลยเนอะ นายอำเภอนะครับก็เป็น ห่วงใยความรู้สึกหมู่เฮา แต่ว่าในระยะแรกที่ผมซ่อหาที่อื่นมาได้เนี่ย จะเอาที่นี่ก่อน และจากนั้นนะครับผมก็จะไปซ่อดูที่อื่นถ้าที่อื่นมันมีความพร้อมก็จะขยับขยายไป แต่ในเบื้องต้นนะครับ
จะได้จะได้ประท้วงร้อยคนก็จะสู้คนเดียวมาได้ไง
ก็อยู่ที่ก่อน เอาเนาะเอาเนี่ยส่วน
คนร้อยคนหนึ่งจะสู้หนึ่งคนได้จะได้
เพราะว่าผมคิดว่าเขาผมก็ทำเพื่อตัวเก่า ครับและที่สำคัญตลอดระยะเวลาเปิดมาเนี่ยผมอาจจะเสี่ยงนักกับบ้านเฮาขึ้นไปเพราะผมจะมานอนตัว นายอำเภอจะมานอนตัวจะมาอยู่ที่โรงแรมให้ดูเลยนะครับ
นายเจ้า
ครับ
ถ้าว่าจะอัน ยาดีๆมาสีที่หมูเอาได้ก็เจ้า
เออได้ครับได้
เอามาไวๆมาวันผูกนี่ซ้ำดีอ่ะเนาะ
รับได้ได้ ครับ
นี่
อยู่ก่อนกี่วันคะ
ครับ เดี๋ยวจนกว่านายอำเภอจะไปสอบที่ใหม่ได้ นะครับแล้วก็ช่วง
ได้อยู่ได้
และและช่วงที่มาอยู่นะครับนายอำเภอจะเข้ามานอนตัว จะเข้ามาอยู่ตัวเลยให้มองหันเลย รวมพร้อมเป็นพยานเนอะนายอำเภอจะมานอนอยู่โรงแรมนี่เลย เพราะนายอำเภอมีความมั่นใจว่านายอำเภอทำได้
ได้เจ้า ได้ได้ได้ยามาสีเจ้าบ้าน ตั้งอย่างคนมาดูแลหมด ทุกอย่างเขาได้มายุ่งเขาได้ผมเขาก็ต้องจัดเวรยามเข้ามาดูแลตัวเองนะครับ ก็นั่นน่ะมีความเสี่ยงน้อยที่สุดครับที่มันจะ ไปหาหมู่เขา
ตอนเนี้ยเจ้าบ้านเจจะห่วงอย่างอะห่วงแค่ว่า
ครับ
ทั้งทางติดสถานที่ราชการอะที่มันแค่นั้นนะถ้าไปนั่นอะทุกคนมีปัญหาสักอย่างนะ
ถ้ามันพร้อมเปิ่นเปิ่นเอาเปิ่น
อันนั้นเนาะแล้วมันได้มันจะพร้อมแล้วมันได้มันจะพร้อมเดือนนี้เดือนหน้ามันจะพร้อมก็
นะครับ ก็ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็เข้าใจตั้งโดยราชการ
ตกลงตกลงอัน
เพราะว่าตอนเปิ่นพักดันมาเนี่ย
จะได้จะได้ก่อนที่ช่วงซึ่งซึ่งขึ้นอ่ะจบไปติดบ้านใส่บ้านมันจบ ช่วงซึ่งจะขึ้นแล้วปหลวงเอาไปไว้
ทีมแพทย์อะค่ะมอนิเตอร์อยู่ที่ จอทีวีถ้าห้องไหนเปิดประตูก็คือห้องนั้นจะได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าให้ปิดทันที แล้วก็เขาจะมาเอาข้าวให้ตอนเช้าแล้วเขาก็จะบอกแปดโมงถึงเปิดประตูมาเอาข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกำหนดเวลาแล้วก็ในช่วงแปดโมงถึงสิบโมงเป็นช่วงทิ้งขยะ เราก็จะเอาขยะมามาวางหน้าห้องจะเป็นการลดการสัมผัสตลอดสิบสี่วันหนูไม่เคยเห็นหน้าคนที่มาเก็บของหรือมาให้ข้าวเลย เขาตแล้วถามว่าเชื้อแพร่ไปไหมหนูปลอดภัยทุกอย่าง แล้วพี่สาวพี่สาวแท้ๆเลยติดเชื้อเดลต้าอยู่ที่อินเดียเลยค่ะ แต่อยู่ home isolation แบบที่พี่ๆที่สาธารณสุขกำลังทำ ปลอดภัยค่ะตอนนี้หายอยู่ปกติ ไม่ถึงขั้นว่าเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองหรือสีแดงเลยเพราะด้วยความที่ได้รับความร่วมมือแต่ ตรงนี้ก็คือคือจริงๆจากที่ฟังจากทางข้างนอกนะคะ ว่าเราเห็นคนนอนตายข้างถนนเพราะทางกรุงเทพอะตอนนี้มันเต็มแล้วจริง ๆ ทางเราก็เนาะคนเชียงแสนเหมือนกัน เราก็ ลองคิดว่าถ้าเป็นคนบ้านเราเองอะแบบลูกหลานเราป่วย แล้วเจอชาวบ้านแบบรังเกียจแอนตี้แบบขอให้ออกจากหมู่บ้านเราจะรู้สึกยังไงเนาะหนูก็เลยอยากให้พี่ๆทุกคนลองดูว่าจริง ๆ เชื้อไม่น่ากลัวเลย สิ่งที่น่ากลัวคือใจของคนเราเองนี่แหละที่ว่าถ้าเราไม่เปิดรับช่วยคนเราชาวบ้านเราเองอะใครจะมาช่วยเขา ค่ะแค่นี้
มันต้องต่างฝ่ายต่างช่วยกัน
ใช่ค่ะหนูเห็นเห็นด้วยตรงนี้
เนาะ
หนูเข้าใจทั้งชาวบ้านและเข้าใจทั้งรัฐ
อ่า ขออนุญาตท่านนายอำเภอครับแล้วที่นี่บ้านข้างเคียงท่านได้อู้อย่างบน